สวัสดีครับผม สวัสดีหมอแคนแฟนหมอลำครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี หมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้ไก่น้อยพามาเบิ่ง ไร่ครับพี่น้องไร่มันครับ บรรยากาศดีพี่น้อง เราอยู่ให้เบิ่งครับ นี่เป็นบ้านพี่น้อง นี่ก็ประมาณ หลักหนึ่งก็ประมาณอยู่ ยี่สิบยี่สิบล้านกันไปพี่น้องครับ เป็นหมู่บ้านนะครับใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับสองฝั่งครับพี่น้องครับ สองฝั่งนะครับ ประมาณยี่สิบล้านแค่น้อยยืนอยู่ข้างนอกครับไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านหรอก แต่พาไปเบิ่งไร่มันพี่น้องบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปสวนทุเรียนไม่ได้ไปพี่น้อง ซึ่งทีมงานกลับก่อนแล้วไปมือหนาแล้วกันนะพี่น้องเนาะ รถกำลังผ่านพี่น้อง กำลังกำลังข้ามถนนหนทางครับ <coughs> เป็นหมู่บ้านครับที่ทีมงานเรามาจองไว้พี่น้องแต่ว่ามันแพงโพดบ่มีวาสนาดอกพี่น้อง แต่ภาพเบิ่งไร่มันพี่น้อง ไร่มันนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นบรรยากาศ อยู่หลังของไก่น้อยครับ ไร่มันดีๆพี่น้องโอ้หาเบิ่งยากครับบรรยากาศดีพี่น้อง โอ้นะครับสุดใสสดใสตาพี่น้องบรรยากาศดีแห้ง ครับเขียวขจีพี่น้องครับเนาะ ติดกับถนนหนทางพี่น้อง <coughs> ฝากผู้ใดว่างๆมาซื้อเอานะครับ บ่เพิ่นขายบ่แพงหรอกพี่น้อง ครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับพี่น้องโอ้ เราจะพาลงไปสัมผัสพี่น้องละ สัมผัสธรรมชาติเลยพี่น้องครับ พาลงไปสัมผัสเลยนะครับ เอา เบิ่งพี่น้องบัดนี้อู้คุณนะครับ บรรยากาศสุดสายตาพี่น้อง หาเบิ่งยากครับ เป็นไร่มันพี่น้อง ขายบ่แพงครับพี่น้อง ทางบนก็สร้างหมู่บ้านบ่ธรรมดาครับหลังละยี่สิบล้านพี่น้องโอ้ คือสิมีเงินไปซื้อนำเพิ่น นะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องครับว่าให้กำลังใจ บ้านหลังน้อยๆของหมอลำไก่น้อยครับ ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งสวนพี่น้องว่าสิไปเบิ่งสวนทุเรียนครับ ก็เลยบ่ได้ไปดอกพี่น้องเฮามันค่ายาก ทีมงานเข้าบ้านหมดแล้วไปก็สิไปเห็นผู้เดียว นะครับ โอ้บรรยากาศพี่น้อง ช้าเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ พี่น้อง นี่ เขาเจ้าขายบ่แพงนะครับพี่น้องบ่แม่นที่ไก่น้อยนะครับ จะเป็นที่ไผล่ะพี่น้องผมประกาศขายก่อนเลยล่ะ ฝากพี่น้องมาซื้อเอานะครับ เขาเจ้าปลูกมันปลูกมันไว้ ตรงนี้บ่ต่ำกว่าสามสิบไร่พี่น้องโอ้ แน่นอนพี่น้องเอา พุ่นฟังผมกำลังถางพี่น้อง กำลังถางฝากพี่น้องมาเลยครับเด้อครับ <coughs> พี่น้องกลับมาเบิ่งบาดนี้ บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้อง พุ่นละครับเออ สุดยอด เป็นตรงข้ามกับหมู่บ้านพี่น้องให้เบิ่งหมู่บ้านพุ่นครับ ถนนหนทางดีเหลือเกิน ตรงข้ามกับหมู่บ้านครับไปมาสะดวกพี่น้องถนนติดถนนใหญ่ หลังละยี่สิบล้านโอ้บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าแข่งหยังแข่งได้อย่าไปหาแข่งบุญวาสนาพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมีเงินก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่อยู่เพิ่นพี่น้อง แต่เฮามันก็อยู่จั่งใดก็อยู่ดอกพี่น้องเนาะชีวิตพอเพียงพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ที่บ่ทันผ่านนะครับพี่น้องครับ คนที่บ่ทันผ่านนะครับขอให้สู้ไปนะครับพี่น้อง คนที่ผ่านแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับสู้ไปนำกันเก็บเหรียญ แค่น้อยเฮ็ดคลิปนี่ก็จะเพื่อเก็บเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง แค่น้อยนี่เฮ็ดคลิปเพื่อเก็บเหรียญนะครับแล้วก็หมู่บ้านครับ หลังละยี่สิบล้านพี่น้องโอ้อันตราย สุดยอดเลย ฝากพี่ฝากน้องมากกำลังใจครับโอ้ โอ้โหมอไซค์อะไร ดังคักดังแน่เลย บรรยากาศดีๆนะครับไก่น้อยอยู่หลังบ้านครับ มันน่ะอยู่ที่ไร่มันพี่น้องโอ้ยป่า ตอนนี้ไก่น้อยอยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่พัทยาของเราเอาฝากฝากน้อง ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจโอ้หมู่บ้านนะ อิจฉาหลายพี่น้อง หลังละยี่สิบล้านคือสิมีเงินซื้อ <laughs> เอาพี่น้องสวัสดีครับ